ต่อไปเรื่องที่หกนะครับเรื่องที่หกชื่อหัตถกะวัตถุนะครับหัตถกะวัตถุก็เป็นเรื่องภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านชอบพูดโกหกว่าท่านเก่งสามารถที่จะไปโต้วาทะกับพวกอัญญเดรัจฉีได้นะอันนี้เราต้องเข้าใจบรรยากาศในยุคโบราณสักนิดนึง บรรยากาศในยุคพุทธกาลเนี่ยนะครับจะเป็นบรรยากาศทางปัญญาค่อนข้างเยอะก็คือ ถ้าเป็นอัญญเดรัจฉีปริพาชกก็ จะ เข้ามาในวัดพุทธศาสนาเข้ามาในเชตวันเข้ามาคุยกับพระบ้างเข้ามาสนทนากับพระพุทธเจ้าบ้างหรือบางครั้งพระพุทธเจ้าเองก็เข้าไปที่สำนักของเขาแล้วก็พูดคุยสนทนากันภิกษุทั้งหลายก็เข้าไปสำนักเขาแล้วก็ไปพูดคุยสนทนากันอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยมีปัญหาในด้านเรียกว่าสงครามศาสนาอะไรมากนะยุคเก่าจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเปิดในด้าน ทิฏฐิความเห็นต่างๆกันนะครับนะก็จะมีบางเรื่องที่อาจจะทะเลาะกันบ้างก็เป็นธรรมดาของคนปุถุชนแต่ว่าโดยมากจะเป็นอย่างนั้น พระรูปนี้ก็ อวดชาวบ้านเขาจริงๆตัวเองไม่ค่อยมีความรู้แล้วก็โต้วาทะก็อะไรไม่เก่งหรอกแต่ว่าชอบโกหกคนอื่นเขาว่า ท่านท่านไปเลยไปสำนักนี้ไปตรงนี้นะ บาง ที่บางแห่งบางเมืองเนี่ยเขาจะสร้างเป็นอาคารไว้เลยเป็นอาคารสำหรับให้เจ้าลัทธิต่างๆมาโต้วาทะกันอ้าวท่านทั้งหลายไปอาคารหลังนี้นะเดี๋ยววันนี้เวลานี้ผมจะโต้วาทะกับ ปริพาชกกลุ่มนี้กลุ่มนี้อ่า จริงๆคือพูดโกหกแล้วก็พาเพื่อนไปจริงๆด้วย พาเพื่อนไปเอ้าไม่มีใครสักคนเอ้าเห็นไหมพวกอัญญเดรัจฉีกลัวผมไม่กล้ามาที่ไหนได้ตัวเองไม่ได้นัดเขาไปโกหกพระอย่างเงี้ยหลายรอบเข้าเพื่อนพระภิกษุก็เซ็งนะอย่างเนี้ย อันนี้ก็คือพระหัตถกะหัตถกะภิกขุนี่นะอันนี้ก็จะเป็นคน โกหกนะอย่างนี้จนไปรายงานเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้าครับนะ พระพุทธเจ้าก็เลยเทศเรื่องสมณะขึ้นมาเพราะสมณะในทางพุทธศาสนาก็คือผู้ที่มีกิเลส สงบระงับเรียบร้อยแล้วส่วนท่านหัตถกะภิกขุเนี่ยนะท่านมีความ ต้องการอยากได้ชื่อเสียงอยากได้การยอมรับแต่ว่า ตัวเองไม่มีความรู้ก็ต้องอวดเอา โกหกคนอื่นเขาเอาอันนี้หนักเลยนะไม่ใช่สมณะนะอย่างนี้นะครับฉะนั้นคนจะชื่อว่าเป็นสมณะเพราะหัวโล้นเพราะ พูดจาโกหกเขายังอยู่แล้วก็ยังมีความอยากนั่นนี่อยู่นะอยากให้เขารู้ว่าตัวเองเก่งตัวเองดีทั้งๆที่ไม่มีดีอย่างนี้จะเป็นสมณะมันหาไม่ได้ส่วนคนที่จะเป็นสมณะจริงๆก็คือท่านผู้ที่ ทำบาป ทั้งหลายให้สงบระงับเรียบร้อยแล้วนะมีสี่สมณะในพุทธศาสนานั่นแหละ สมณะที่หนึ่งก็พระโสดาบันสมณะที่สองพระสกทาคามีสมณะที่สามพระอนาคามีสมณะที่สี่พระอรหันต์นั่นแหละอย่างนี้นะครับ นี่คือ หัตถกะวัตถุนะครับเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันก่อนใน บาลีเนี่ยนะครับนะท่านที่มีหนังสือนะครับก็ดูบาลีข้อที่สองร้อยหกสิบสี่กับสองร้อยหกสิบห้านะครับ ท่านที่ไม่มีก็ดูในกระดานนี้นะครับ นะอ่านพร้อมกันนะครับ นะ มุนดเกนะสมโน อัปปโตอลิกังพนัง อิจฉาโลภะสมาปันโนสมโนกิงภวิสติ โยจะสเมติปาปานิ อนุงถูลานิสัพพโส สมิตัตตาหิปาปานังสมโนติปวุจจตินะครับอันนี้ก็เรียกท่านผู้ตั้งอยู่ในธรรมมีธรรมคือสมณะนั่นเองนะเราจะเรียกว่าเป็นสมณะเพราะ ศีรษะโล้นเป็นต้นก็หาไม่ได้นะจะว่าเป็นนักบวชเป็นผู้สงบเห็นศีรษะโล้นห่มผ้าเหลืองมาเลยจะว่าเอ๊ะท่านนี่สงบระงับจากกิเลสและมือไม้ของท่าน ไม่มีพิษมีภัยไม่สร้างอันตรายแก่ชีวิตสัตว์ และบุคคลและก็อย่าไปอย่างนั้น <laughs> บางทีพูดออกมาแต่ละคำนี่โอ้โหมิจฉาทิฏฐิเพียบนะทำร้ายสังคมเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยนะจะบอกว่าเป็นสมณะก็หาไม่ได้นะแบบนั้นนะทำนองนี้ถ้าเป็นสมณะจริงๆจะต้องทำบาปให้สงบระงับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแปลคร่าวๆซะก่อนนะครับนะ ก็แปลคร่าวๆนะครับ เรื่อง หัตถกะวัตถุเรื่องหัตถกะภิกขุนะครับภิกษุชื่อหัตถกะนะครับ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระหัตถกะผู้พูดจาเหลาะแหละดังนี้คำว่าพูดจาเหลาะแหละก็คือแบบที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคือพูดโกหกนะครับพูดว่าตัวเก่งนัด อัญญเดรถีไว้โต้วาทีแล้วนะที่ไหนได้พาเพื่อนไปก็ ไม่เห็นใครมาสักคน แล้วก็อวดอีกนะว่าที่ไม่เห็นใครสักคนนี่เพราะเขากลัวตัวเองว่าอย่างนั้น <laughs> หลอกเขาหลายชั้นเหลือเกินองค์นี้ อันนี้ก็คือคำว่าพูดเหลาะแหละนะก็คือพูดโกหกพูดไม่จริงทำนองที่ว่านะ ข้อสองร้อยหกสิบสี่ ผู้ไม่มีวัด พูดจาเหลาะแหละแม้มีศีรษะโล้นก็ไม่ชื่อว่าสมณะ ผู้เต็มไปด้วยความปรารถนาและความอยากได้จะเป็นสมณะได้อย่างไร ข้อสองร้อยหกสิบห้าส่วนผู้ใดระงับบาปน้อยใหญ่ลงได้โดยสิ้นเชิงเพราะเหตุที่ระงับบาปทั้งหลายได้นี้เองเขาจึงเรียกผู้นั้นว่าสมณะนะครับอันนี้ก็ โดยคำแปลก็เรียกว่าตรงตัวเลยก็สมณะในพุทธศาสนาก็มีสี่สมณะนั่นแหละนะครับผู้ที่ ทำบาปอกุศลธรรมทั้งหลายให้สงบระงับไม่เกิดอีกตลอดกาลด้วยมรรคต่างๆนั่นเองเรียกว่าสมณะนะครับ ก็มาดูบาลีแต่ละคำ ข้อสองร้อยหกสิบสี่ นะมุนเกนะสมโนอปโตอลิกังพนังอิจฉาโลภะสมาปันโนสมโนกิงภวิสตินะ สมโนก็คือสมณะสมณะก็นิยมแปลว่าผู้สงบนะครับก็ตามรูปศัพท์ก็เป็นอย่างนั้นนะแปลว่าสงบคำว่าสงบนี่หมายถึงกิเลสมันสงบสิ่งที่ไม่สงบมันสงบสิ่งที่ไม่สงบก็คือกิเลสนั่นแหละมันไม่สงบนะส่วนบุญกุศลเนี่ยมันมักจะสงบอยู่แล้วนะผู้ที่มี กิเลสสงบระงับไปแล้วเรียกว่าสมณะตอนนี้ก็เป็นชื่อเรียกไปก่อน สมณะนะนะก็เป็นคำปฏิเสธหาไม่ได้ มุนดเกนะ ด้วยศีรษะที่โล้นด้วย หัวโล้นนะมุนดกะมุนดกะแปลว่าหัวโล้นคนหัวโล้นจะชื่อว่าสมณะเพราะศีรษะโล้นนะเนื่องจากว่า คนที่เป็นนักบวชเป็นสมณะเนี่ย นะ ก็จะต้องโกนศีรษะหรือบางกลุ่มสมณะบางกลุ่มก็โหดโหดนะ ถอนผมเลยว่างั้นนะส่วนทางพุทธศาสนาใช้โกนเอานะครับนะก็เป็นสมณะนะครับสมณะก็มีหลายกลุ่มนะครับแต่ในที่นี้ก็เอาเฉพาะสมณะที่โดยสภาวะก็คือใน พุทธศาสนานะครับ จะชื่อว่าเป็นสมณะเพราะมีศีรษะโล้นอภโตนะครับอภโต ก็ไม่มีวัดนะบุคคลที่ไม่มีวัดนะอภโตอะก็นะนั่นเองนะกับพตะพตะก็คือวัตตะ วัตตะแปลว่าวัดวัดปฏิบัตินะครับวัดปฏิบัติก็จะมีอยู่สองส่วนหลักๆก็คือวัดที่เป็นศีลศีลวัตรกับธุดงควัตรนะครับถ้ามาด้วยกันมีคำว่าศีลวัตรศีลก็จะแยกไปต่างหากเลยนะก็เป็นศีลข้อต่างๆนะ นะเป็นข้อปฏิบัติต่างๆที่เป็นระบบแบบแผนถ้าเป็นวัตตะก็คือธุดงค์ธุดงค์สิบสามแต่ถ้าวัตตะคำเดียวก็รวมทั้งศีลและวัดเข้ามาด้วยกันนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ก็ อัปปโตก็คือผู้ไม่มีวัดก็คือผู้ไม่มีศีลวัตรไม่มีธุดงควัตรอะไรนะอย่างนี้ไม่มีศีลเอาไว้สำหรับรักษา อยากพูดอะไรก็พูดตามอำเภอใจก็แสดงว่าไม่มีศีลนั่นเองเพราะว่าโกหกก็ผิดศีลได้ใช่ไหมและวัดปฏิบัติที่จะขัดกิเลสธุดงค์ข้อต่างๆก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าอัปปโต อลิกังพนังพนังแปลว่าพูดผู้พูดอลิกังหล่อแหละนะอลิกังนิยมแปลว่าหล่อแหละแต่หล่อแหละในที่นี้หมายถึงพูดโกหกเลย นะครับพูดโกหกอาการโกหกแบบหล่อแหละของพระรูปนี้ก็ตามเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละเดี๋ยวจะได้อ่านให้ฟังใน อรรถกถาธรรมบทต่อไปด้วยก็คือ หัตถกะภิกษุนี่ภิกษุรูปนี้ท่าน ชอบไปอวดว่าท่านนัด อัญญเดรถีโตวาทีท่านเก่งว่า จริงๆท่านไม่ได้นัดอะไรเลยพอนัดแล้วก็พาเพื่อนไปเพื่อนก็เดินทางไปเหนื่อยยากบางทีตากแดดไปไปแล้วไม่เจอใครแถมอวดตัวเองด้วยว่าเขาไม่กล้ามาอย่างนี้ก็เกินไปนะพระองค์นี้นะแต่คนแบบนี้ก็มีนะ นั้นก็ ว่าไปแล้ว กิเลสก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับเปลี่ยนแต่เหตุการณ์เปลี่ยนแต่ การสื่อสารโทรศัพท์มือถือยุคเก่าไม่มีนะแต่ว่ากิเลสมีทุกคนนะยุคนี้มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็โกหกกัน เต็มไปหมด <laughs> ยิ่งโกหกง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะ ก็สรุปแล้วกิเลสมีเหมือนกันทุกยุคสมัยนะครับมรรคก็ต้องใช้ทุกยุคทุกสมัยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็อภโตไม่มีวัดนะครับไม่มีข้อวัดปฏิบัติใดๆเลย พูดเลาะแหละพูดโกหก นะเป็นผู้ประกอบด้วยอิจฉาแล้วก็โลภะอิจฉากับโลภะเนี่ยโดยสภาวะก็อันเดียวกันแหละก็คือโลภะเจตสิกแต่ว่าอาการที่มันออกมาเนี่ยมันจะมีอาการไม่เหมือนกันนะครับอิจฉาเนี่ย อิจฉากับอิสสาคนละอันกันนะในบาลีนะอิสสา อิสสา อิสสาก็คืออิสุกีเมื่อกี้นะอิสสานี่เป็นสภาวะอิสุกีเป็นชื่อคนเป็นลักษณะคน ก็คือริษยาอันเนี้ยนะครับจะเกิดกับพวกตระกูลโทสะเกิดมาแล้วจะเกิดเป็นโทมนัสเวทนานะครับส่วนอิจฉาเนี่ยเป็นชื่อของโลภะนะครับ อิจฉาโดยมากจะใช้ กับอารมณ์ที่มันยังไม่มาถึงอิจฉานะครับอิจฉาอารมณ์มันยังไม่มาอารมณ์ยังไม่มา อารมณ์ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงคือยังไม่ได้นะยังไม่ถึงยังไม่ได้ยังไม่ได้ก็อยากได้อย่างเช่นท่านบางท่านเนี่ยอยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่งอยากได้การยอมรับสักหน่อยหนึ่งอยากได้คำสรรเสริญแต่มันยังไม่ได้นะก็เนี่ยลักษณะทำนองนี้ความอยากอันเนี้ยต้องการอันเนี้ยต้องการผลนี่นะ ลักษณะของโลภะมันจะมีลักษณะต้องการผลโดยไม่ต้องทำเหตุหรือจะทำเหตุก็ช่างเถอะแต่มันไม่มองไปที่เหตุหรอกมันมองไปที่ผลอย่างเดียวนะส่วนเหตุจะถูกจะผิดไม่รู้ข้ามไปก่อนมองไปที่ผลผลนั้นมันยังไม่มา อันนี้เรียกว่าอิจฉานะครับอิจฉาในแบบบาลีนะไม่ใช่แบบไทยส่วนโลภะเนี่ยก็นิยมใช้กับอารมณ์ที่มาถึงแล้วก็คือ ความโลภนะก็คือการยึดติดโลภโลภก็คือแบบแบบเหมือนกอดเอาไว้อะ เหมือนกอดเอาไว้ในอารมณ์ที่มาถึงตัวเรียบร้อยแล้วอันนี้โดยมากนะแต่ว่าถ้าเป็นในที่ต่างๆในพระสูตรเนี่ยคำ จะไปล็อกตายตัวไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าแสดงให้เหมาะกับคนกับสถานที่กับเวลาคำก็เลยยักเยื้องกันไปนะองค์ธรรมอาจจะอันเดียวกันแต่ลักษณะที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ก็ต้องไปดูคำอธิบายแล้วก็ดูเรื่องประกอบด้วยจะทำให้เข้าใจชัดนะอันนี้ก็จริงๆก็เหมือนภาษาไทยนะภาษาไทยเราเนี่ยคำเดียวกันแต่ว่าใช้ต่างสถานการณ์กันก็ความหมายต่างกันเหมือนกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ บุคคล ที่ไม่มีวัดเลยเป็นคนที่ชอบพูดเลาะแหละพูดโกหกไปเรื่อยประกอบด้วย อิจฉาและโลภะนะประกอบด้วยความอยากต้องการอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่ได้สิ่งที่ได้มาแล้วก็กอดไว้แน่นเลยติดข้องอยู่นะ จะชื่อว่าเป็นสมณะ เพียงเพราะศีรษะโล้น ก็หาไม่ได้นะบุคคลแบบนี้จะเป็นสมณะได้ยังไงนะสมโนกิงภวิสตินะกิงก็ได้อย่างไรภวิสติจักเป็นบุคคลเช่นนี้จะเป็น สมณะได้ยังไงนะอันนี้ก็ แปลแยกสองส่วนก็ได้เข้าใจง่ายดีแต่จริงๆก็คือ คำบาลีท่านก็เรียกว่า ชัดในตัวท่านไหนรู้บาลีก็ก็เข้าใจความหมายไปเลยแต่เวลาจะแปลก็อาจจะต้องแปลเป็นสองส่วนง่ายดีก็คือบุคคลเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นสมณะ ด้วยเหตุสักว่าศีรษะโล้นก็หาไม่ได้ บุคคลที่ไม่มีวัดเลยเป็นคนที่ชอบพูดโกหกหล่อแหละไปเรื่อย มีความอยากต้องการในสิ่งที่ยังไม่ได้และสิ่งที่ได้มาก็ติดข้องแงกอยู่ จะเป็นสมณะไปได้ยังไงนะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ตรงนี้ก็เป็นฝ่ายวัตตะนั่นเองนะครับฝ่ายวัตตะก็แสดงทุกข์กับ สมุทัยนะโดยเฉพาะในเรื่องนี้อิจฉาโลภะนี่แสดงสมุทัยชัดเจนเลยสมุทัยตรงนี้นะ ส่วนตัวอื่นๆก็เนี่ยไม่มีวัดโกหกอะไรพวกนี้ก็ เป็นการกล่าวถึงขันธ์ห้าที่แสดงตัวออกมาในโลกนะให้คนได้เห็นว่านี่คือ ทุกข์นะครับคือสภาวะที่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์นานาประการยิ่งไปทำเรื่องไม่ดี ก้าวล่วงวินัยบัญญัติด้วยแล้วก็นั่นหนักเลยนะถ้าไม่แก้ไขก็ห้ามสวรรค์ห้ามมรรคผลไปเลยหนักเลยนะครับอย่างนี้นะก็เป็นเครื่องแสดงออกของความทุกข์อย่างรุนแรงเลยทีเดียว มาจากสมุทัยอย่างนี้นะครับก็ ชัดเจนเลยทีเดียวนะบางทีก็ไม่เห็นสมุทัยคือไม่ได้แสดงตัณหาออกมาก็ให้ทราบว่า อาการทั้งหลายเหล่านั้นก็มาจากตัณหาอดีตเพราะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ย มันมาจากตัณหาอดีตเพราะตัณหาเป็นเชื้อของภพนะครับ ทำการประมวลกรรมต่างๆที่ทำไว้อาจจะ พันกัปที่แล้วแสนกัปที่แล้วมาประมวลรวมเป็นขันธ์ห้ามาผสมกันในช่วงเวลาหนึ่งก็คือในชาติปัจจุบันของเราเนี่ยนะสิ่งที่ออกมาก็เป็นทุกข์ทั้งหมดเลยมาจากตัณหา ทั้งตัณหาอดีตทั้งตัณหาปัจจุบันที่ปรากฏชัดอยู่อย่างในตอนนี้ก็ตัณหาปัจจุบันก็ปรากฏชัดเลยอิจฉาโลภะเนี่ยนะครับ อันนี้ นี่ฝ่ายวัตตะนะครับต่อไปฝ่ายวิวัตตะนะครับที่เป็นสมณะจริงๆนะครับ โยจะสเมติปาปานิอนุงถูลานิสัพพโสสมิตตัตตาหิปาปานังสมโนติปะวุจจติ ส่วนยะนะโยโยก็บุคคลใดส่วนท่านใดจะก็ส่วนว่าส่วนบุคคลใดนะ บุคคลใดที่ ยังบาปทั้งหลายปาปานี้ก็คือยังบาปยังสิ่งไม่ดีทั้งหลายนี่นะยังบาปทั้งหลายเนี่ยสเมติให้สงบระงับสเมติสมะแปลว่าสงบสงบระงับคือไม่เกิดอีกเลยตลอดกาลนานเพราะว่ากิเลสมันเกิดแล้วมันก็ดับพอดับแล้วไม่เกิดอีกเลยตลอดเนี่ยอย่างนี้นะครับนะถ้าเป็นเกิดแล้วดับแล้วเกิดใหม่ เกิดแล้วดับแล้วเกิดใหม่อันนี้เขาเรียกว่ามีกิเลสอยู่ ในลักษณะที่ยังสืบต่ออยู่ใน จิตตสันดานนะถ้าเป็นสเมติคือ ไม่มีเกิดอีกเลยเรียกว่าสงบระงับนะครับสเมติแปลว่า ระงับแปลว่าสงบนะครับ ยังบาปทั้งหลายให้สงบบาปทั้งหลายมีลักษณะยังไงบ้างมีอนุง ถูลานินะครับ นะ อนุงก็แปลว่าน้อยเล็กๆนะครับเล็กน้อย นะแล้วก็ถูลานิก็ใหญ่อ้วนนะ ยังกิเลส เล็กใหญ่ยังกิเลสน้อยใหญ่อะไรก็ได้นะยังกิเลสแบบ เล็กๆตัวเล็กนิดเดียวหรือตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยให้สงบระงับสัพพโสโดยประการทั้งปวงนะ ส่วนบุคคลใด ยังกิเลสทั้งหลายยังบาปทั้งหลายทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งน้อยทั้งใหญ่ โดยประการทั้งปวงให้สงบระงับ บุคคลนี้แหละนะบุคคลนี้แหละนะบุคคลนี้แหละจึงสมควรจะเรียกว่าสมณะแปลว่าผู้ที่สงบระงับจากกิเลสอย่างแท้จริงเพราะ ความที่ท่าน ทำให้บาปทั้งหลายสงบระงับนั่นเองสมิตตาหิปาปานังหิก็เพราะเนี่ยเพราะความที่ทำให้บาปทั้งหลาย สงบระงับนั่นเองนะอย่างนี้ไม่ใช่ด้วยเหตุอื่นฉะนั้นการเป็นสมณะในทางพุทธศาสนาอาศัยเหตุนี้แหละก็คือเหตุ ที่บาปทั้งหลายสงบระงับเท่านั้นแหละจึงเรียกว่าสมณะอย่างแท้จริงหรือว่าโดยปรมัตถ์โดยสัจจะนะครับอันนี้ก็วิวัตตะฝั่งนี้ สมณะสี่ในพระพุทธศาสนาก็พูดให้ฟังบ่อยๆนะพระอริยเจ้านั่นเองนะครับ นี่ก็คือพระคาถาในเรื่องหัตถกะวัตถุนะเรื่องท่านพระหัตถกะนะครับ ทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดนะครับก็มาฟังนิทานสักหน่อยหนึ่งนะครับนิทาน ก็อยู่ในหน้าที่แปดสิบสองนี่นะครับ พระไตรปิฎก แล้วก็อรรถกถาแปลฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ สี่สิบสามนะผมอ่านให้ฟังทั้งสองเล่มเลยคำแปลจะได้รู้จักว่าเออทางฉบับมหาจุฬาเขาแปลอย่างนี้แต่ของมหาจุฬาเนี่ยเขาแปลแยกนะ พระไตรปิฎกอยู่ที่หนึ่งอรรถกถาอยู่ที่หนึ่ง ส่วนมหามกุฏเนี่ย พระไตรปิฎกกับอรรถกถารวมกันไว้นะอันนี้ก็ เอามาให้ดูทั้งสองอันเลยนะครับ เรื่องภิกษุชื่อหัตถกะนะครับ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีทรงปรารภภิกษุชื่อหัตถกะตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณมุนดเกนะสมโนเป็นต้น ได้ยินว่าภิกษุนั้นพูดฟุ้งไปกล่าวอยู่ว่าท่านทั้งหลายพึงพากันไปสู่สถานที่โน้นในกาลเวลาโน้นผมจักทำวาทะดังนี้แล้วไปในที่นั้นก่อน กล่าวคำทั้งหลายเป็นต้นว่าดูเถิดท่านทั้งหลายพวกเดรัจฉีไม่มาเพราะกลัวผม นี่แหละเป็นความแพ้ของพวกเดรัจฉีเหล่านั้นดังนี้เที่ยวพูดฟุ้งไปกลบเกลื่อนคำหนึ่งด้วยอีกคำหนึ่ง พระศาสดาทรงสดับว่าได้ยินว่าภิกษุชื่อหัตถกะทำอย่างนั้นดังนี้แล้ว รับสั่งให้เรียกเธอมาตรัสถามว่า หัตถกะได้ยินว่าเธอทำอย่างนั้นจริงหรือเมื่อเธอ กราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าเหตุไฉนเธอจึงทำอย่างนั้นด้วยว่าผู้ทำมุสาวาทเห็นปานนั้นจะชื่อว่าเป็นสมณะเพราะเหตุสักว่ามีศีรษะโล้นเป็นต้นเท่านั้นก็หาไม่ได้ ส่วนผู้ใดยังบาปน้อยหรือใหญ่ให้สงบแล้วดำรงอยู่ ผู้นี้แหละชื่อว่าสมณะดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า นะมุนเกนะ สมโนอภโตอาลิกังพนังอิจฉาโลภะสมาปันโนสมโนกิงภวิสติ โยจะสเมติปาปานิอนุงถูลานิสัพพโสสมิตัตตาหิปาปานังสมโนติปะวุจจติแปลความว่า ผู้ไม่มีวัดพูดเหลาะแหละ ไม่ชื่อว่าสมณะเพราะศีรษะโลน ผู้ประกอบด้วยความอยากและความโลภจะเป็นสมณะอย่างไรได้ ส่วนผู้ใดยังบาปน้อยหรือใหญ่ให้สงบโดยประการทั้งปวง ผู้นั้นเรากล่าวว่าเป็นสมณะเพราะยังบาปให้สงบแล้วดังนี้ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่อง ภิกษุชื่อหัตถกะ จบ นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่อง ภิกษุหัตถกะนะที่ท่าน ชอบโกหกนะแล้วก็ ว่าตัวเองนั้นใหญ่โตมโหฬารนะสามารถที่จะช่วยพุทธศาสนาได้ซะเยอะเลยไปเถียงจน อัญญาเดถีไม่ยอมมาเถียงด้วยประมาณนั้นพูดดูซะยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่ที่ไหนได้ กลับตลปัดกันเลยนะเป็นคนโกหกพูดจาเหลาะแหละนะทำให้ศาสนาเสื่อมนะอุตส่าห์มาบวชแต่ว่ามีกิริยาอย่างนี้ถ้าพวกที่ไม่รู้ศาสนาหรือไม่อยากศึกษาก็มองดูนอกๆก็โอ้ยไปบวชแล้วก็เป็นอย่างนี้หนักกว่าเดิมอีกนี่นะไม่ได้เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอะไรเลยนะอันนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ ตรัสบอกเอาไว้ว่า ผู้พูดมุสาวาทเนี่ยนะพูดโกหกแบบนี้จะชื่อว่าเป็นสมณะ เพราะเหตุสักว่าศีรษะโล้นเป็นต้นเท่านั้นก็หาไม่ได้นะสมณะอย่างแท้จริงทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่สงบระงับหมดกิเลสนะเป็นผู้ที่เรียกว่าไม่มีการคิดทำร้ายเบียดเบียนใครๆเลยมีแต่ อยู่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลมีแต่อยู่เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกโดยเฉพาะอันนี้เป็น อุดมการณ์หรืออุดมคติของบรรพชิตของสมณะในพระพุทธศาสนาแบบในโอวาทปาติโมกข์เราก็ท่องกันอยู่บ่อยๆนะก็ มีคำว่า ขันตีปรมังตโปตีติขานะนิพพานังปรมังวดันติพุทธานะหิปปจิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโตอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ หลายท่านคงท่องได้ก็ ควรทุกท่านเลยนะควรจะท่องให้ได้นะก็เป็นลักษณะของ สมณะของบรรพชิตในพุทธศาสนาก็คือไม่เหลือความคิดร้ายไม่เหลือพิษสง นะไม่เหลืออุปกรณ์ใดๆที่จะทำร้ายเบียดเบียนชาวโลกเขาได้แล้วนะไม่คิดร้ายไม่ทำร้ายไม่พูดร้ายหรือว่าไม่มีพิษสงใดๆแล้วเป็นคนหมดพิษสงแล้วนะถ้าเป็นวัวก็วัวเขาขาดแล้วประมาณนั้นนะนะเป็นผ้าเช็ดธุลีไปแล้วอันนี้คือลักษณะของสมณะอย่างแท้จริงในพุทธศาสนาก็คือท่านยังบาป ให้สงบระงับไปแล้วนั่นเองนะด้วยเหตุนี้แหละจึงได้ชื่อว่าเป็นสมณะนะครับ นี่เป็นเรื่องภิกษุ หัตถกะนะอย่างนี้นะครับ